อิ่มแล้ว อิ่มแล้วจะขอกินอีกอ่ะเพื่อนๆ อิ่มแล้วก็อยากจะขอกินอีก เนี่ย มาใกล้ๆนี่คือยังไง นะ มาใกล้ๆนี่คืออยากจะกินอีกเหรอลูก ฮะ ขอกินอีกใช่ไหม ใช่ไหมลูก จะอ้อนอะไรอีกอยู่ตรงเนี้ย เข้าใกล้ขนาดนี้คืออ้อนใช่ไหม อ้อนอยากกินหนมเหรอลูก หรืออยากจะกินอีก มันกินไม่ได้แล้ว มันพอแล้วลูก พอแล้วครับ เพื่อนๆดู เนี่ย อยากจะกินอีก ไม่อิ่ม คือเราให้กินมากไม่ได้นะ สำหรับหมาสองตัวนี้มันเป็นหมาตอน เพราะฉะนั้นแม่ก็ต้อง ควบคุมอาหารหนูทั้งสอง ใช่ไหม ถ้าเรากินเยอะ แล้วจะทำยังไงอะ ไขมันอุดตัน มีปัญหาเรื่องระบบ การหายใจด้วยนะลูกนะ รู้ไหม เพราะหนูอ้วนแล้วเห็นไหม เรามีติ่งแล้วเห็นไหม มีอะไรเนี่ยห้อยเนี่ย นะ มีอะไรห้อยๆแล้วเห็นไหม มันคืออ้วนแล้ว ปุ๊ก อ้วนปุ๊กเลย ใช่ไหม FC หลายคนบอกว่าหนูอ้วนมากเลย ใช่ไหม ตัวนี้ก็อ้วน ตัวนี้ไม่ใหญ่ด้วยเวลานอน อุ้ยข้างหลังนี้แผลเชียว นะ พอพอพอ เชื่อแม่ เชื่อแม่นะ ไว้เดี๋ยวค่อยกิน พรุ่งนี้ค่อยกินใหม่นะครับ พรุ่งนี้ค่อยกินใหม่นะครับ เข้าใจไหม ให้รู้ฟังซะมั่ง ให้รู้ฟังซะมั่ง ขอกินอีกดูสิ เอ็นดูไหมคะเพื่อนๆ พอนะ ต้องพูดกันให้รู้เรื่อง นะ เรานี่ร้ายจริงๆ นะ กินอิ่มนี่ก็ไม่เคยไปไหนเลย แม่นั่งตรงไหนก็จะนั่ง เพราะว่าหนูอยากจะกินอีก ตัวเนี้ยไม่ไปไหนเลย เนี่ย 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 พอพูดปุ๊บนี่ก็ไปเลยเห็นไหม <laughs> มันรักกันไหมคะเพื่อนๆดู มันเอ็นดูมาก ว่ากลัว อยากจะวิ่งเล่นแต่กลัวเสียงไอ้เครื่องตัดหญ้าค่ะ ใช่ไหม วันนี้อากาศดีนะคะเพื่อนๆ แดดไม่ค่อยมีเลยเห็นไหม มีลมพัดค่ะ บาว ทำไมหลังหด หางหดอย่างนั้นน่ะลูก หางหดเลย กลัวเหรอ มานี่มา มาหาแม่เร็ว มา เร็ว แอะ มาไหม จะมาไหม เนี่ยค่ะ นกอีก ตัดหญ้าแล้วสองตัวมันวิ่งเล่นสบายมาเลย นะ นี่ ไป ไป ดู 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 ใกล้หมดแล้วใกล้จะเสร็จแล้วนะ ใกล้จะเสร็จแล้วตัดไปถึงนู่นแล้ว ใกล้เสร็จแล้ว ที่กว้างๆเราสองตัวเลยวิ่งเล่นสบายเลยทีนี้ นะ เนี่ยค่ะ อยากเล่นไม่ใช่ไม่อยากเล่นแต่กลัวเสียง เครื่องมันดัง ใช่ไหม สบายเลย